ครับสวัสดีครับกระบี่บ้านแอร์ครับวันนี้ จากคลิปที่แล้วที่เราจะเลือกซื้อแอร์อย่างไรวันนี้เป็นคำถามที่ถามบ่อยมากครับทุกคนถามบ่อยมากที่ทุกคนอยากรู้ว่าแอร์ฉันจะใช้กี่ บี ที ยู วันนี้เรามีคำตอบครับติดตามคลิปนี้ครับ ครับ จากหน้าร้อนที่ผ่านมา ปัญหาเยอะนะครับพลาดกันเยอะนะครับเพราะโลกปัจจุบันนี้ร้อนขึ้นเยอะจากเมื่อก่อนการคำนวณเครื่องปรับอากาศฟังดีๆนะครับ กว้างคูณยาวแล้วก็คูณ หกร้อย เจ็ดร้อยหรือแปดร้อยเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ครับเดี๋ยวนี้ต้องกว้างคูณยาวคูณด้วย หนึ่งพัน นะครับยกตัวอย่างห้องขนาดสามคูณสี่ สาม สี่ สิบสองก็ต้องใช้ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู เพราะอะไรครับ อากาศมันร้อนขึ้นโลกร้อนขึ้นนะครับยังไงคุณก็ต้อง ใช้ บี ที ยู ที่เพิ่มขึ้น ถัดมาครับ ทำไมเราจึงต้องเพิ่ม นะครับปริมาตรของ บี ที ยู เพิ่มขึ้นนะครับโลกเราร้อนขึ้นยกตัวอย่างเมื่อก่อนห้องสามคูณสี่เนี่ยคุณใช้ เก้าพัน ก็พอ สาม สี่ สิบสองคูณแปดร้อยมันก็จะอยู่ประมาณ เก้าพัน นะครับเดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วครับเดี๋ยวนี้ต้องเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับซื้อแอร์ หมื่นสองพัน หรือซื้อแอร์ที่ใหญ่กว่าดีกว่าตรงไหนครับเมื่อเราใช้แอร์ไปสามปีห้าปีสิบปี บี ที ยู ตก บี ที ยู ลด เกิดอะไรขึ้นโอ้แอร์ไม่ค่อยเย็นแอร์ร้อนแอร์กินไฟนะครับปัญหาเยอะแยะมากมายต้องตามช่างมา service มาล้างแอร์ หยุดครับง่ายนิดเดียวเพิ่ม บี ที ยู อีกนิดนึงนะครับแอร์ เก้าพัน กับ หมื่นสองพัน ต่างกัน หนึ่งพัน นะครับหรือ หมื่นแปดพัน เป็น สองหมื่นสี่พัน ต่างกันนิดเดียวเชื่อผมครับ คูณ หนึ่งพัน ขอบคุณครับ สุดท้ายครับสำหรับคลิปนี้จากคลิปที่แล้วที่เราเลือกซื้อแอร์จากร้านค้าหรือช่างที่เราไว้ใจนะครับคลิปนี้ผมก็เสริมไว้นิดนึงก็คือเรื่องของ บี ที ยู นะครับเราต้องซื้อแอร์ที่ บี ที ยู เพิ่มขึ้นกว่าเดิมอีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าสนใจปรึกษาอะไรเพิ่มเติมนะครับติดต่อกระบี่บ้านแอร์ได้นะครับข้างล่างขอบคุณสำหรับการติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีครับ